ผมก็คิดว่าอาจจะคาดไม่ถึงนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีการนำมาเป็น ประเด็นที่
กลายเป็นประเด็นการเมือง
ความไม่เข้าใจ ผมไม่เรียกว่าประเด็นการเมืองดีกว่า เรียกว่าความเข้าใจไม่ตรงกัน ความเห็นไม่ตรงกัน
อืม
นะฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมานะฮะในอดีตที่ผ่านมาเรามีการเสนอเรื่องลักษณะนี้มาเยอะแยะนับครั้งไม่ถ้วนนะครับที่เข้ามาศึกษาทั้งใช้เรือก็มีใช้อากาศยานก็มีใช้เข้ามาอะไรเข้ามาทำมาเรื่องต่างๆ
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้เห็นมันเป็นประเด็นปัญหาอะไร
ครับ
แล้วจะถามว่ารัฐบาลไม่ได้ชี้แจงก็ไม่ก็ผมว่าก็มีการชี้แจงนะครับที่ออกมาให้ข้อมูล
อืม อืม
นะ ในที่ผ่านมาแล้วเรื่องนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยหารือกันมาเป็นปีแล้วเหมือนกัน
อืม
นะครับที่
ครับ ก็จะเรียกว่ามีมาหลายรัฐบาลมาแล้วใช่ไหมฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
คือการหารือที่หนังสือยื่นเข้ามาเป็นทางการเนี่ยมันยื่นเข้ามาประมาณต้นปี 54 นะครับ
54สมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะ
ผม
ครับ
ไม่แน่ใจต้องไปรับวันที่
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครทราบเหมือนกัน
ครับ
ว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นในรัฐบาลปี 54
ก็คือเป็นการ หารือกันในระดับหน่วยงานปฏิบัติ
อ่า
นะครับก็คือคิดว่าในช่วงแรกโดยขั้นตอนเนี่ยนะครับก็มักจะยังไม่มีการรายงานขึ้นไปถึงระดับ
ครับ อืม
นโยบาย เพราะว่าเราต้องชัดเจนในระดับปฏิบัติก่อน
ครับ อืม อืมครับ
นะครับกระทรวงต่างประเทศก็ได้จะมีการ เชิญหารือมาหลายครั้งในปี
อืมครับ
54 นะครับ
อืมครับจากกรณีนี้อาจารย์คิดว่าในส่วนของการเมืองประเทศไทยมันสะท้อนอะไรไหมฮะถ้าจะคิดว่าทุกเรื่องเป็นความขัดแย้งเอามาเป็นสู่ประเด็นความขัดแย้งทางการเมืองหมดมันก็สะท้อนให้เห็นถึง
ครับ
วุฒิภาวะทางการเมืองของนักการเมืองไทยหรือไม่อย่างไร
<laughs> ผมอาจจะตอบลำบากตรงด้านนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่า <coughs> ผมคิดว่ามันก็ต้องยอมรับสภาพว่าอันนี้มันเป็นเงื่อนไขในสังคมไทยที่เป็นอยู่ในตอนนี้
อืม
ก็คือมันก็คงต้องค่อยๆทำไปค่อยๆสร้างความชัดเจนไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องของกรณีเรื่องของการศึกษาวิทยาศาสตร์ที่มันจะมีถูกได้รับความไม่ สับสนแบบนี้เนี่ย
อืม
คงไม่ใช่ครั้งแรก
อืม
มันคงจะมีเรื่องนี้เรื่องลักษณะคล้ายๆนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆซึ่งดูในภาพรวมก็จะทำให้การพัฒนาอะไรของเราเนี่ยช้า
อืม ถ้ามองว่าจะเกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆอาจารย์คิดว่ามันจะต้องมีทางแก้อย่างไรยุติไอ้ปัญหาแบบนี้อย่างไร
ก็คือคราวหน้าก็มันก็ต้องมีบทเรียนว่าจะทำอะไรเนี่ยนะครับต้องโยนหินถามทางกันมาตั้งแต่ต้นๆเพื่
อธิบายความกันมาก่อน
อไม่ให้มันเกิดการสับสนจะไปคิดเอาว่าเอ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะนักวิชาการรู้แล้วเข้าใจกันเองอยู่แล้ว
อ่า ก็ไม่ต้องอธิบายต่อสังคมก็จบแต่มันไม่จบแบบนั้น
ไม่ต้อง มันไม่ได้ใช่ครับใช่ครับ